วันนี้นะคะมีเรื่องราวการเสริมสุขภาพกับเห็ดหลินจือแดงสกัดมาฝากกันค่ะกับพี่ตุ๊กตาพี่ตั๊กและคุณจิ๋วสวัสดีทั้งสามท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสามท่านนะฮะอ้าววันนี้เอาเอ่อเรื่องราวดีๆมาบอกอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องราวของเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่แล้ว
นะฮะย้ำนะฮะต้องเป็นสายพันธุ์สีแดงด้วยนะครับ
ถึงจะเป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพวกเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์
ครับผม
เนื่องจากว่าใกล้วันพ่อแล้ว แล้วก็รวมไปถึงใกล้ปีใหม่
อ่า
อืม
แล้วไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีกับครอบครัวใคร
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างเรื่องราวของลูกตาที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณพ่อที่คุณพ่อเนี่ยวันหนึ่งท่านก็อยู่ๆหัวใจก็หยุดเต้นไปเลย พอหัวใจหยุดเต้นเราก็ตกใจมากวันนั้นเนี่ยตุ๊กตากับแม่ก็รีบไปส่งคุณพ่อที่โรงพยาบาล แล้วก็แบบคุณหมอก็พยายามปั๊มหัวใจ
อืม
ค่ะ
เพื่อจะให้พ่อเนี่ยฟื้นขึ้นมา
ปั๊มเลยเหรอ
ปั๊มหัวใจค่ะ
หนักแล้วนั่นน่ะ
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม ซึ่งวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปส่งพ่อช้าแค่ห้านาทีคุณพ่อเสียชีวิตเลย หลังจากที่คุณหมอปั๊มหัวใจขึ้นมาคุณหมอก็ถามว่า
อืม
รู้ไหมว่าพ่อเนี่ยเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นหัวใจและเป็นไขมันอุดตัน
อืม
เป็นสี่โรคนี้มาห้าปีเราบอกเลยว่าเราไม่รู้
อืม อืม
เพราะมันไม่เคยส่งผลหรือว่าแสดงอาการอะไรเลยพอพ่อฟื้นขึ้นมาเราก็ถามพ่อว่าพ่อรู้ไหมว่าตัวเองเคยเป็นแบบนี้พ่อบอกพ่อไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่เคยมีอะไรนอกจากหน้ามืดเวียนหัวปกติซึ่งคนแก่ก็จะเป็นอยู่แล้ววันนั้นที่พ่อช็อกเนี่ยเพราะว่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงมากถึงขั้นน็อกน้ำตาลแล้วก็ระดับคอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันก็สูงความดันก็สวิงสูงมากที่สำคัญที่หัวใจหยุดเต้นเพราะว่าเส้นเลือดในหัวใจสามเส้นน่ะมันตีบพอมันตีบปุ๊บเนี่ยเลือดมันก็ไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจได้พ่อก็เลยเกิดอาการแบบหัวใจหยุดเต้นขึ้นมา
อืม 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 ครับ
หลังจากออกจากโรงพยาบาลมากลายเป็นว่าชีวิตเปลี่ยนพี่กับแม่เนี่ยเศร้ามากเข็มเนื่องจากว่า
อืม
อืม
พ่อไม่กินข้าวเลยเข็มลองนึกดูนะว่าถ้าตัวเราต้องกินยาเนี่ยมันต้องกินแล้วมันจะกินข้าวได้ไหมคือพ่อค่ะคุณผู้ชมกินยามื้อนึงเนี่ยเป็นสิบสิบเม็ดแล้วต้องกินสามมื้อ
อืม อื
เพราะฉะนั้นมันก็กินข้าวไม่ลงแล้วนะคะแล้วที่สำคัญคือพ่อก็รู้สึกทรมานมากค่ายาต่อเดือนนี้ก็หลายหมื่นมากแต่เราก็บอกพ่อว่าพ่อไม่ต้องคิดมากยังไงพ่อคนเดียวหนูรักษาได้หนูต้องช่วยอยู่แล้วแต่พ่อต้องกินทรมานแบบนี้มาสามปีเขาก็เลยผอมผอมจนแบบ
ม อืม ค่ะ
เหลือแต่กระดูกอะค่ะแล้วก็ทรมานมากจนวันหนึ่งเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหนๆพ่อก็จะตายแล้วปล่อยให้พ่อตายได้ไหม
โถอื
ใครจะปล่อยเป็นเข็มเข็มปล่อยไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกพ่อไม่ต้องคิดมากพ่อต้องกินเขาบอกกินแล้วมันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นแต่มันเหมือนกับโชคดีมากที่มีโอกาสได้มาเจอคุณจิ๋วแล้วคุณจิ๋วก็แนะนำตัวเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวนี้ให้ตุ๊กตาตุ๊กตาก็เลยให้พ่อเนี่ยได้ทานปรากฏว่าตุ๊กตาก็เลยรู้ว่าพี่ตั๊กเนี่ยเขาเครียดในเรื่องของแม่มากก็เลยมาแนะนำว่าพี่ตั๊กลองให้แม่ทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวนี้ไหม
ม อืม ค่ะ ค่ะแม่พี่ตั๊กเป็นอะไรคะตอนนั้น
อืม แม่พี่เนี่ยนะคะคือต้องบอกกันว่าทางบ้านพี่ตั๊กเนี่ยเขาเอ่อเขาเรียกเป็นโรคกรรมพันธุ์นะคะเพราะอย่างคุณยายพี่ตั๊กเองเนี่ยท่านเสียตอนอายุแค่หกสิบเองนะหกสิบเนี่ยถือว่าอายุน้อยมากเลยแล้วท่านก็เสียด้วยโรคเบาหวานนี่แหละค่ะบ้านพี่เนี่ยแม่พี่จะเป็นเบาหวานความดันหัวใจคอเลสเตอรอลอะไรพวกนี้มันเป็นกรรมพันธุ์ไม่ทราบว่าที่บ้านพี่หนุ่มเป็นกรรมพันธุ์ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ โอ้ย อื ม
เป็น
อ่าแล้วแม่พี่ก็รับช่วงมาจากคุณยายพี่อะไรเงี้ยแล้วพี่ก็กลัวเหมือนกันว่าพี่จะมาถึงพี่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่บังเอิญว่าในเคสของคุณแม่พี่เนี่ยยังไม่หนักเท่ากับคุณพ่อของน้องตุ๊กตาอะไรเงี้ยค่ะแต่พี่ก็อยากดูแลท่านซะแต่เนิ่นๆก่อนที่มันจะสายเกินไปแบบเนี้ยเอางี้ดีกว่าขนาดไม่หนักนะแม่พี่ขนาดไม่หนักนะแค่เดินขึ้นชั้นสองเนี่ยแกมีอาการแบบหอบแล้วอะเหนื่อยแล้วอะแล้วซึ่งเป็นเสียงที่พี่แบบไม่อยากจะได้ยินนะเวลาแม่พี่เขาหอบเขาจะแบบ
อืม เออ ค่ะ อืม อืม อืม
คือพี่ได้ยินเสียงนี้ทีไรพี่ใจไม่ดีทุกทีเลยแล้วแบบเราก็อดที่จะถามแม่ไม่ได้แม่เหนื่อยหรอเลยเหนื่อยหายใจไม่ทันอะไรเงี้ยสงสารเขาอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ขับรถขับลาก็ไม่ไหวอะไรเงี้ยไปไหนมาไหนก็ต้องไหว้วานคุณนู้นคนนี้ขับให้
อืม
อืม
แล้วปวดเนื้อปวดตัวแข้งขาปวดไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็โชคดีที่ได้มาฟังเรื่องราวของน้องตุ๊กตาเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้นะบอกได้เลยว่าพี่เป็นห่วงที่บ้านพี่มากเลยมันจะเป็นพี่นุ้ยก็เป็นภูมิแพ้ลูกพี่ตั๊กก็เป็นภูมิแพ้น้าสาวพี่ก็ทำงานหนักมากเลยก็เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็เรียกว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ดูแลตัวเองเสียแต่เนิ่นๆก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะ
เออ เออ
ก็ก็โชคดีที่ได้มาเจอคุณจิ๋วด้วยอืม
อืม อ่าแต่
เออ
ค่ะ
จริงๆแล้วในกรณีแบบนี้เนี่ยผมก็เป็นเหมือนกัน
ค่ะ เออคุณเป็นยังไง
นะฮะแต่เนี้ยเกิดขึ้นกับตัวผมเองไงคือผม
อืม
เออ
มีภาวะของกรรมพันธุ์นะฮะ
นี่ไง
เบาหวาน
อาจจะเป็นเบาหวาน
กรรมพันธุ์
เหรอ
ได้
เห็นป่ะ
เพราะว่าน้ำตาลของผมเนี่ยนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นส่วนตัวผมนะผมเล่าให้ฟังแล้วกัน
เออ ค่ะอ่า
นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยน้ำตาลเนี่ยเขาต้องต้องต้องห้ามต่ำกว่าเอ้ยต้องต้องต้องห้ามเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบหกนี่คุณจะเป็นเบาหวานผมเนี่ยมันมีประมาณหนึ่งร้อยสิบเพราะ
เออ
เกือบ
ฉะนั้นนี่คุณหมอบอกว่าคุณมีโอกาสอยู่ในคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยง
นะฮะกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานได้ทีนี้ผมก็บ้าเลยไงเป็นคนนอยอยู่แล้วทำยังไงดี
โอ้ย
ทำทุกวิถีทางเอ๊ะน้ำตาลก็ยังไม่ลดสุดท้ายไปเจออาจารย์ดำรงบอกว่าคุณหนุ่มลองทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงดูนะมันอาจจะช่วยได้
อืม
ก็เลยลองทานดูปรากฏว่าโอ้โห
ล่าสุดไปตรวจเป็นไงคะ
พอมาดูอีกทีมันสำหรับตัวผมเองอ่ะ มันดีขึ้น
อืม
ตัวผมเองนะมันแบบผมผม happy อ่ะเออมันมันก็ไม่ได้ขึ้นมาจนถึงร้อยอ่ะตอนเนี้ย
อื
นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่ชื่นชอบแต่ทีนี้ผมสงสัยผมอยากจะถาม
มค่ะ
ค่ะ
ว่าไอ้เจ้าเห็ดหลินจือสีแดงเนี่ยทำไมมันถึงได้มีสรรพคุณขนาดนี้
ค่ะก็คือตามที่จิ๋วเรียนมานะคะส่วนตัวจิ๋วเองเรียนจบแพทย์แผนตะวันออกมาก็เราก็จะรู้ว่าเห็ดหลินจือแดงเนี่ยคือราชันแห่งสมุนไพรเลยดีที่สุดในเห็ดหลินจือร้อยกว่าสายพันธุ์เลยค่ะตามงานวิจัยทั่วโลกระบุไว้ว่าเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยช่วยรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายก็ได้ชะลอวัยชะลอความเสื่อมของเซลล์ของร่างกายเราได้หรือว่าคนที่เป็นโรคต้องการหาตัวช่วยเสริมไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจไขมันตัวในเส้นเลือดภูมิแพ้หรือว่าคนที่ต้องการบำรุงตับและไตเอง
เออ
ก็สามารถรับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเพื่อปรับสมดุลให้ร่างกายของคุณค่อยๆดีขึ้นได้
ค่ะ
โดยงานวิจัยเนี่ยระบุไว้ว่าสารออกฤทธิ์ห้ากลุ่มหลักๆด้วยกันที่มีผลสำหรับคนที่เป็นโรคไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเนี่ยก็คือกลุ่มพอลิแซคคาไรด์ที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันส่งผลดีสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งหรือกำลังให้เคมีบำบัดอยู่ สารกลุ่มที่สองก็คือสารกลุ่มไกลแคนที่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือด ส่งผลดีสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ สารกลุ่มที่สามก็คือสารกลุ่มไดเตอร์ปินอยด์สารกลุ่มนี้ส่งผลดีสำหรับคนที่เป็นความดันโลหิตสูงไขมันตัวในเส้นเลือดเนื่องจากว่าเขาจะปรับสมดุลระบบไหลเวียนโลหิตของคุณให้ไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
อืม
และสารกลุ่มที่สี่ก็คือสารกลุ่มนิวคลีโอไซด์ค่ะ สารกลุ่มนี้จะช่วยในเรื่องของการลดการก่อตัวของลิ่มเลือด นั่นหมายความว่าคนที่เป็นโรคหัวใจหรืออัมพฤกษ์อัมพาตที่รับประทานยาสลายลิ่มเลือดอยู่ ก็สามารถรับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเพื่อเพื่อเป็นตัวช่วยเสริมตัวช่วยหนึ่งสำหรับร่างกายของคุณได้ค่ะ และสารกลุ่มสุดท้ายคือสารกลุ่มเจอร์มาเนียมค่ะ
อืม
สารกลุ่มนี้จะช่วยขับของเสียต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นสารเคมีต่างๆทำให้ร่างกายของเราหรือเซลล์ของเราเนี่ยสะอาดมากยิ่งขึ้น การวิจัยเนี่ยทั่วโลกได้ระบุไว้ว่าเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยคือจิ๋วอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอย่าชะล่าใจ ให้รับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงที่เป็นธรรมชาติ เพื่อบำรุงรักษาสุขภาพของตัวเองก่อนก่อนที่คุณจะเป็นโรค
ป้องกันไว้ก่อน
ใช่ค่ะถูกต้องและที่สำคัญคนที่เป็นโรคต้องการหาตัวช่วยเสริมจากธรรมชาติ ก็ขอแนะนำให้รับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวาน ความดัน หัวใจไขมันตัวในเส้นเลือด ภูมิแพ้ หรือว่าคนที่ต้องการบำรุงตับและไตเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่นพ่อพี่ตาหรือว่าแม่พี่ตั๊กเองเนี่ยนะคะ การรับประทานเห็ดหลินจือแดงก็สามารถรับประทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันไปได้ค่ะ
แต่ก็ต้องยืนยันอย่างหนึ่งนะครับว่าที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นการรักษานะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นแค่ตัวเสริมเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเท่านั้นเองสำหรับเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าโอ้ยพูดอย่างนี้รักษาได้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ค่ะ
เราไม่ได้พูดอย่างนั้นนะฮะมันเป็นแค่เสริมเข้าไปเท่านั้น
ค่ะ เสริม
ใช่
เอง
เข้าไป
ค่ะเป็นอีก
ต้องบอกว่า
นะครับ
ทางเลือกหนึ่ง
ทุกวัน ใช่ค่ะทุกวันนี้คุณพ่อก็กลับมาแข็งแรงขึ้น
อืม
นะคะแล้วก็สุขภาพดีขึ้นเราก็มีความสุขมากขึ้นตอนนี้พ่อก็สามารถกลับมากินข้าวได้เหมือนเดิม
เออ
อืมนะฮะ
ค่ะก็ได้ล่าสุดก็ได้ไปเจอคุณพ่อน้องตุ๊กตาด้วยโอ้หน้าตาท่านสดใสมากก็เหมือนแม่
อืม ค่ะ
อืม
ตั๊กเองนะคะทุกวันนี้ก็ไม่มีอาการเหนื่อยง่ายแล้วนะคะตอนนี้ก็สามารถขับรถลันลานะคะไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะก็อย่างที่บอกอะอยากให้ทุกคนป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะอืม
ใช่
อ่ะ
ให้มาดูแลตัวเอง
ค่ะ
เอางี้นะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะฮะยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเห็ดหลินจือสีแดงมาพูดคุยกันต่อเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียงสวรรค์ศึกชิงแชมป์แห่งปีรอบตัวต่อตัว พบกับแชมป์ประจำสัปดาห์ที่จะมาฟาดฟันกัน
รอรอตั้งครึ่งวันจะเป็นคนดีของเธอให้ได้
ถือว่าเป็นคู่ที่ดุเดือดมากๆ
ท่อนฮุกผมไม่ให้อภัยเลย ฟังแล้วมันไม่ถึงอะ
พี่ว่าเรามีดีกว่านี้เยอะ
ใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปพบกันได้ในเสียงสวรรค์ขวัญใจมหาชน ปากโป้ง
อ้าวกลับมาสู่รายการปากโป้งนะฮะ
ใช่
ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับเรายังมีเรื่องราวของเห็ดหลินจือสีแดงเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆมาบอกกันต่อนะครับ
ค่ะ
ค่ะใช่
โปรโมชั่นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้ขอทางคุณหมอดำรงนะคะเพราะว่าใกล้เทศกาลวันพ่อแล้ว
อืม
อืม
เนี่ยนะคะก็ขอราคาพิเศษมาให้สำหรับห้าสิบสายแรก
อืม
อืม
ที่โทรเข้าไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้าสำหรับโปรแกรมทานได้สองเดือนปกติ สามพันหกร้อย บาทวันนี้จะลดพิเศษเหลือเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ยังทานได้สองเดือนเหมือนเดิมนะคะตกวันหนึ่งก็แค่สามสิบห้าบาทถูกกว่ากาแฟหนึ่งแก้วอีก
อ่า
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นรีบโทรไปสำหรับห้าสิบสายแรกที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าศูนย์
ใช่
สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้านะคะสำหรับหลินจือมินเห็ดหลินจือแดงสกัดนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
อืม
ผสมวิตามินและแร่ธาตุจากประเทศเกาหลีนะคะ
อืมฮึ
อืม
อันนี้มอบให้เพราะตุ๊กตาเชื่อว่าเรื่องราวอุทาหรณ์ของพวกเราเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเรื่องคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยน่าจะเป็นอุทาหรณ์ที่อยากให้ใครหลายๆคนหันมาดูแล
อืม สุขภาพ
คนที่คุณรักนะคะแล้วก็นำไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ในโอกาสปีใหม่ให้สุขภาพเนี่ยให้ดีกว่าอีกดีกว่าที่ไปให้อย่างอื่นให้เหล้าเท่ากับแช่งให้ขนมก็ให้อ้วน
อืม อืมค่ะ อืมอ
ใช
ถูกไห่ม
ืม
ถูกต้องค่ะ
นะคะ
อ่ะโอเควันพ่อเราก็ต้องมอบของดีๆให้คุณพ่อด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
อ่าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะสำหรับห้าสิบสายแรกนะคะที่โทรเข้าไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
อืม
หรือว่าศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้าสำหรับโปรแกรมทานได้สองเดือนนะคะปกติ
ค่ะ
สามพันหกร้อย บาทวันนี้ห้าสิบสายแรกจะได้ไปในราคาเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ยังทานได้สองเดือนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นรีบโทรเลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าศูนย์
อืม
สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้าตอนนี้พวกเราทานกันทั้งบ้านเพราะเราก็กลัวเหมือนกันพี่พ่อเราเป็นเราก็กลัวเราจะเป็นกรรมพันธุ์เหมือนกัน
อืม ใช่ก็ต้องทานกันนิดหนึ่งนะฮะ
อืมนะคะเป็นอย่างที่บอกใครไม่เป็นก็ทานป้องกันไว้ก่อนก็ได้เด็กก็ทานได้นะคะแล้วทีนี้บ้านเรานี่นะคะทานกันหมดแล้วนะคะก็จะเป็นพี่ตั๊กนะคะน้องภูพี่นงพี่นุ้ยนะคะน้าทรงน้าสาวหรือว่าแม่พี่ตั๊กนะทานกันทั้งบ้านเลยอ่
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่านะครับโทรไปได้เลยนะฮะ
าค่ะ ก็ฝากไว้ด้วย
ค่ะที่
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้านะฮะ
ใช่ค่ะแนะนำว่าให้ซื้อฝากจะดีมากเลยนะคะ
อืม
ถูก
ค่ะใกล้
ค่
ต้อง
เทศกาล
ะ
นะครับ
ปีใหม่ด้วยนะจัด
ถูก
อืม
เป็นกระเช้าไปให้สุขภาพที่ดีกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะ
อืมนะฮะ
จ้าน้อง
คะขอบคุณ
ขอบคุณค่
เก๋
มอบให้มอบให้ป่ะเนี่ยมอบให้ป่ะ
ะ มอบค่ะเกือบลืม
เอ
ขอบคุณค่ะ
อ
อ่ะ
คุณมาวางวางอยู่
มีทวงมีทวง
ให้หลินจือมินดูแลหนุ่มนะคะ
เออจริงๆผมบอกไปตั้งแต่คราวที่แล้วไม่ต้องมาให้
ค่ะ
คือเราก็อยากจะลองใจดูนะลองวางดูซิว่าจะมีตังค์ทวงไหม
แต่หนูไปร้านขายยาหนูเจอรูปพี่หนุ่มอะค่ะ
ยืนอยู่อย่างนี้ไง
อันนี้แน่
เออ
ยืนอย่างนี้ไง
อ่า
ลิ้นจือมินอย่างนี้ไง
ดูแลหนุ่มนะ
เออ
เออเขาส่งมาให้กินอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะหรือศูนย์
ค่ะ
สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้านะคะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณด้วยนะคะเซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะนะคะรีไวฟ์ซับทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งค่ะ
ครับผมและแน่นอนนะฮะเห็ดหลินจือแดงสกัดนะครับโทรได้เลยศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้าหรือหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะฮะจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับไม่เจ๋งจริงผมให้เป็นพรีเซนเตอร์
นี่
นี่หลินจือมินนะครับอ้าววันนี้
ค่ะ
เวลาหมดแล้วนะครับเราสี่คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ